สบายดีพ่อแม่พี่น้องสู้คู่ทุกคนทางไกลทางไกลมื้อนี้ก็บ่พอพอกันสิ่งเก่าที่เคยพี่น้อง
มามา
กับซองผู้ไทยเมืองลาวเดี๋ยวมื้อนี้จะพาพี่พาน้องมากิน
มาแม่กินนะได้มั้ย
ก้อยกุ้งพี่น้อง ก้อยกุ้งตอนเที่ยง กุ้งที่เราช้อนมากินนี่แหละ ช้อนมาแต่หนอง หลังจากเงินแต่เก็บข่าวมาพี่น้องมารออะไร
จะเอานี่ใช่ไหมพี่ เอาในถ้วยบ่
ปลุกไปนั่งเออนั่งนี่ก็ได้
กระโปรง
อืมเห็นในกระปุกในกระปุก
อืม
ดื่มบ่เห็น
ไม่ค่อยน้อยค่ะ
มาเทศเดียวยังเห็นอยู่ในถ้วย
อืม
เอามาพี่น้องมา อืม แซ่บก้อยเชื่อมะเกาะเลยพี่น้องเกาะน้ำมะนาวน้ำผสมกัน
งามบ่มึง
ไม่เชื่อว่ะ
อืมบ่งามงามบ่มึง
มันมะกอกของคือจริง
มะขาม
มันคือมันแบบ
เพิ่มหมูนะ
งามเขาแพ้เอาเลย
อืม
ก็จะมัก
เบอร์มะเกาะพี่น้อง อืม อยู่ข้าวแห้ง
เอ๊ะ
กินแบบหิวแล้วมันจะแซ่บ
มันในสัญญาณติด
มันสายอะ เมียมันสายมันค่ำนะ
อยู่ให้ครับ
บ่ายอะ
มันค่อยต้องเกี่ยวขาย
อืม อืม
มันเบิดเลยมาเด่นนาย
แม่
อืม
แซ่บ
อืมไม่รู้รสน้ำพี่น้อง
นายเจ๊
อืมพอพอพอ
อืม
พอ
คืออะไร
มามาพี่น้องมา อืม
ในเสียงคือสัญญาบดี
เน็ตแม่เบิดอีกแล้วติค่ะ อยากเล่นไลน์เห็นไหม
ยัด
อืม
ช่องเลย แดกแดกตับบ่ ของ
อิดบ่
เอ่อปีโปงลาง เดี๋ยวตัว
แซ่บพี่น้องเด้อ นึกว่ามีอ้อเห็นข้าวแห้ง เอ้ยด่าว่า
อืม
เน็ตเบิดแล้วว่าลูก
อย่างเนาะ ดูโดด อืม
ด้วยไหม
โดดถิง
อืมไม่โดด
ยัง ไปยังหน่อยกินกระโดดดอดโดดดองอยู่นะ
อืม ครับต้องเอา
เบอร์มาก็ แนะนำเพิ่มเอาเบอร์แบบ แก่แก่
จังมันบ่มันมันสม
อืม
ยำมันมายำนางหรอบ่
โอ้ย
ไม่เป็นก็ซีนแทง
ไอ้บ่ดุ ไอ้บ่ขาวนะ
อืมส้มครับ อืม เบอร์เนี่ย
น่าอยู่ตัว
เออครับ
ส้มคักเหรอ
บ่ อืมซีนแทง
อืม ไม่เบอร์มาโทษเนาะ
อืม เออแล้วบีบ บีบใช่ไหม
มาแก้วเหรอ
อืม
มัน
ลูกพ่อปู่ โอ้ว่ะหลายคนนะ
นมมันก็พี่น้อง เห็นป่ะ อืม กินคำเลือตายขึ้นพี่น้องแซ่บ แซ่บป่ะ
แซ่บ กินน้ำเนื้อแซ่บน้ำน้ำ มีว่าเริ่มมีแซ่บ แซ่บตลอด
บ่เจอรูโดด เปลือเพชรเป็นเพชร
มันทองบาบ
อืม
ไม่จบนะ
อะไร
อืม
เบากินกันเลย เดี๋ยวเข้าครับการดูดู
อ่อนทองบ่
จ้าวรถ
มึงปั้นกันเพื่อมา
ปั้นเข้านี่แล้ว ยางแรงแรงไป
อืม
นะครับ
เฮ้ยพี่น้องเอ้ย นี่ครับ อืม เผ็ด
อืม
อืม
นี่คนเข้าให้หน่อย
เอาละครับ
กับยูฮันนั่นหนึ่ง
เจ้าคนอยู่ในเตียเนี่ย
ครับ
ประมาณ คนอยากกำลังเขาเลย ไม่เจียว
นั่นนะครับ
อืม
เนี่ย
ไหนอ่ะ
ยังยังมา
แป๊บเดียวครับ ครับเมื่อแล้วครับเอา ว้ายเผ็ดพี่น้อง หนังท้องก็ชีตึงๆแล้ววันนี้ ยันเชื่อยันเชื่อ หิว
อยู่กันนะบ่าวเลยทุ่งเลยลูกเด้อ
อืม
คนขาวกับบ่าวเด้อ
ที่ไม่ใช่จ้ะ
เดี๋ยวขาวลุมผู้ มันของเขา เดี๋ยวคนขาวกันนะบ่าว
คนวะ
นี่กูก็ไปหนมาแล้วเนี่ย
ไม่เคย
ตายบ่
อื่นอยู่คนหรือเปล่า
มันจะหนเนาะ
อืม
ไปเดี๋ยวพ่อกระเทิงนะ
อืม
อ่าพี่น้องเอ้ย
สองเงินมาสิ
ทางแซ่บตรงเพชร
ต้องแถบต้องเพชร
อืม
งานแรง
อ่า ขี้มูแตะอ่ะ
ไปจัดจังหน่อยเลย
อยู่นี่ก็มาเพชรพอแห้งอ่ะ
อืม งับเข้าไป
อืม
ตักเขาให้มาบ่ได้ตัก
อืม
ลืมนะครับ
อืม
เท่าไหร่มันมา
เฮ้ยอืม
ให้เงี้ยเดี๋ยว
อืม ตักเพิ่ม
เขา เอามา
ว้า ตักเลยเพื่อ
เอามามา
มามา
ว้ายเพชร
ตักใส่มันเต็มสอบเลยค่ะ
เพชรตั้งแคบอืม อืม
ก็จะมา ทั้งมากับทั้งเลย
อืม เบอร์นี่กับเพชรพี่น้องเอ้ย เบอร์เบอร์เบอร์ปะเบอร์ฮูเชอร์วะ อืม
อืม
รู้จักเพชรยังกิน
ผักหัวเสือ
ตอนเก่งใจ
อืม
ไปไม่ได้มาไม่ไหวอืม
เด้อ
อืม อืมเฮ้ย
แซ่บ เราจะทอดมาก็แบบนั้น
กินข้าวข้าวใหม่พี่น้องเอ้ย มาเอาช้อยอยู่
ข้าวมือ ผู้ชายข้าวมือ
มีไหมข้าวเมื่อมีไหมข้าวมาวะ
อืม
ข้าวเมื่อ อ่า
ฮะ ปี อืมใช่ปะ กินเลย
คำสุดท้ายพี่น้องเอ้ยมีไหว เพชร
ต้มหม้อนะเหรอ
กินข้าวตะกี้ไฟวะ
อืม
กินน้ำหายน้ำ
อาจารย์ขอจบคลิปไว้เช่นนี้พี่น้อง
อืม
ผู้เบิ่งคลิปนี้กับพระพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเฮอได้คลิปต่อไป
ซับสไครต์
ถ้าพี่พลาดเร็วขอโทษขออภัยหลายพี่น้อง
อืม
อืมเดี๋ยวอิ่ม เพชรกับเพชรวอนนั่งก็มี คือมีแล้วเพชร น้ำลายเหนียวนะ ทำนี้นะพี่น้องสบายดี
สบายดีสบายดี